การแปรงฟันให้ถูกต้องอย่างน้อยต้อง สอง นาทีขึ้นไป ไม่เกิน สาม นาทีนะ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาสุขภาพเหงือกได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็สามารถกำหนดได้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ เขามีงานวิจัยมาด้วยนะว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าสามารถถนอมเหงือกและฟันได้ดีกว่าแปรงสีฟันแบบทั่วๆไปครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบ ทู in วัน นะ นอกจากจะเป็นตัวแท่นชาร์จแบบนี้แล้ว เรายังสามารถเอาไปติดกับผนังห้องน้ำได้ ซึ่งมันจะสามารถแปะกับแปรงสีฟันเราได้แบบนี้เลยครับ นี่ได้รับรางวัล Good Design มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ระบบทัชสกรีนนะครับ สุขภาพเหงือกและฟันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และความต้องการในการดูแลของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนมีปัญหาสุขภาพเหงือก บางคนอยากให้ฟันขาว บางคนอยากให้ฟันสะอาด ซึ่งตัวนี้เขามีโหมดต่างๆให้เลือกใช้นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามสบายเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้นะครับดีมก็จะมารีวิว นี่เลยแปรงสีฟันไฟฟ้า Oclean X Pro ครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าปัจจุบันแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากๆนะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วย เพราะช่วงหลังๆนะครับเทคโนโลยีเรามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ แน่นอนว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยมันก็ถูกพัฒนาขึ้นมาให้ดีขึ้นมากๆเช่นเดียวกัน โดยช่วงหลังๆมานี้นะครับเขามีงานวิจัยมาด้วยนะว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าสามารถถนอมเหงือกและฟันได้ดีกว่าแปรงสีฟันแบบทั่วๆไปครับ ที่สำคัญนะครับยังช่วยทำให้เราแปรงฟันได้อย่างถูกวิธีมากขึ้นด้วย หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยเขามีมานานมากแล้วนะครับ ลองทายดูว่ากี่ปี ติ๊กตอกติ๊กตอกรู้ไหมครับว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเขามีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ หรือประมาณ เก้าสิบสอง ปีมาแล้วนะ เรียกได้ว่ามีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานเลยนะครับ แต่มันเพิ่งจะมาเริ่มเป็นที่นิยมใช้กันจริงจังเนี่ยเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ ช่วงยุคปี สองพัน ที่ผ่านมานี่เอง ฟังประวัติแปรงสีฟันไฟฟ้ากันไปคร่าวๆแล้ว ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกับแบรนด์ Oclean กันบ้างครับ แบรนด์ Oclean นะครับเป็นแบรนด์แปรงสีฟันไฟฟ้าที่มาจากประเทศจีนครับผม และตอนนี้นะครับเขาเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาหรือปีที่แล้วนี่เอง ซึ่งในการนำเข้ามานะครับเป็นแบบ Official เลยก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการครับเขามีการรับประกันถึง สอง ปีเลยนะ ที่สำคัญนะครับแบรนด์ Oclean เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่โฟกัสในการทำแปรงสีฟันไฟฟ้าและก็สุขภาพในช่องปากครับผมไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้านะครับปัจจุบันก็มีด้วยกัน สาม รุ่น ตัวกล่องแปรงสีฟันแบบพกพาครับแล้วก็ตัวฆ่าเชื้อแปรงสีฟันในห้องน้ำครับ ในวันนี้นะครับดิมก็เลยถือโอกาสจะมารีวิวแปรงสีฟันไฟฟ้าของทาง Oclean รุ่น X Pro ตัวนี้สวยงามมากๆนะครับ ทั้งแพ็กเกจทั้งตัวแปรงสีฟันได้รับรางวัล Good Design ด้วยนะครับ ที่สำคัญเข้ามาพร้อมกับแอปพลิเคชันด้วยนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมกันเลยครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องของแปรงสีฟันไฟฟ้า Oclean รุ่น X Pro ครับได้รับรางวัลด้วยนะ ด้านหลังเนี่ยเราสังเกตได้นะครับเขาจะเขียนว่ารุ่น X Pro แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาเขียนบอกไว้ด้วยนะว่ากันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับผม แล้วก็มี คิว อาร์ Code สำหรับสแกนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เรามาแกะกล่องดูไปพร้อมกันเลยครับสำหรับสีที่ดิมได้มานะครับจะเป็นสีชมพูซากุระสวยมากเลยนะครับ กล่องดูดีแล้วแปรงสีฟันก็ดูสวยงามมากๆสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวหน้าจอ แอล ซี ดี สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาครับเขาก็จะมีตัวนี้เลยครับ แท่นชาร์จแบบ ทู in วัน ครับ แล้วก็จะเป็นตัวคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีน และสุดท้ายครับก็จะเป็นตัวนี้ สายชาร์จนะครับ โดยจะเป็นแบบ Micro ยู เอส บี แบบนี้นะครับ
และนี่ก็คือของที่มีมาให้ในกล่องครับ มาดูกันที่อันแรก คู่มือเนี่ยจะเป็นแบบภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ จะไม่มีภาษาไทยนะ แต่ตัวศัพท์ที่เขาใช้เนี่ยก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายครับผม ดังนั้นถ้าเกิดจะใช้อย่าลืมอ่านก่อนนะครับ อย่างที่สองเลยก็จะเป็นตัวสายชาร์จครับผม
เป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ
ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นแปรงกับตัวแท่นวาง ตัวนี้นะครับเป็นแบบ ทู in วัน นะ เพราะนอกจากจะเป็นตัวแท่นชาร์จนะครับ แบบนี้แล้วเรายังสามารถเอาไปติดกับผนังห้องน้ำได้ ซึ่งมันจะสามารถแปะกับแปรงสีฟันเราได้แบบนี้เลยครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆ ทีนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราแปะอย่างนี้เนี่ยเราจะชาร์จยังไง ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าตัวแท่นชาร์จตัวนี้นะครับเขาสามารถถอดแบบนี้ได้นะ ตัวกาวที่ติดอยู่กับผนังนะครับ ก็จะไม่เป็นอุปสรรคในการถอดแท่นชาร์จ เอาไปใช้กับสายตัวนี้นั่นเองครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับผมแล้วก็ตัวแท่นตัวนี้นะครับ มากับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ด้วยดังนั้นสบายใจได้เรื่องการกันน้ำครับ สุดท้ายครับก็คือตัวแปรงสีฟันบอกเลยนะว่าแปรงสีฟันเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องชื่นชมนะครับ ก็คือตัวสีแล้วก็การดีไซน์มันสวยมากๆ สมกับที่ได้รางวัลมาเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวขนแปรงเนาะตัวนี้นะครับมีความถี่หนานุ่มแล้วก็อ่อนโยนกับฟันและเหงือกครับ ที่สำคัญครับเขาทำมาจากวัสดุที่ต้านแบคทีเรียนะ ซึ่งได้รับการการันตีจาก เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ แล้วเราสามารถถอดออกมาเพื่อทำการเปลี่ยนได้นะครับทุก สองถึงสาม เดือนนะ แล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับหรือสภาพการใช้งานเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่แพงเลยครับในการเปลี่ยนก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับสำหรับตัวแปรงเองนะครับตัวด้ามจับเนี่ยทำออกมา balance ได้ดีมากๆเลยดิมบอกตรงว่าในการที่เราจะใช้แปรงสีฟันประเภทนี้นะครับที่เราต้องหยิบจับถือเนี่ยการทำ balance ให้ดีเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับแล้วเข้ามาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ตัวนี้ด้วยครับผม นี่เดี๋ยวกดเปิดเครื่องก่อนนะ มันเป็นแบบระบบทัชสกรีนนะครับ ซึ่งเราสามารถปัดซ้าย ปัดขวา ปัดขึ้น ปัดลงได้นะครับ เราสามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะครับ ว่าเราจะใช้โหมดอะไรนะครับ อย่างโหมดแปรงฟันเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกครับว่าจะเป็นโหมดฟันขาวนะครับ หรือจะเป็นโหมดที่เอาไว้นวดเหงือกนะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับระดับความแรงได้นะครับ ซึ่งตัวแรกที่เขาจะมีมาให้เนี่ยก็คือระดับความแรงของมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่เบอร์ สิบแปด นะครับ ซึ่ง max สุดของเขาจะอยู่ที่เบอร์ สามสิบสอง และแบบที่ soft ที่สุดจะอยู่ที่เบอร์ หนึ่ง นั่นเอง ตรงนี้นะครับก็จะมีผลในการใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้ด้วยครับ ซึ่งในการที่เราจะใช้แปรงสีฟันตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยที่มีมาให้อยู่ที่ แปดร้อย มิลลิแอมป์ครับผม ใช้เวลาในการชาร์จจาก ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ สอง ชั่วโมง ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้นานนะ ถ้าเกิดเทียบกับการที่เราชาร์จไว้แล้วเราก็ไปทำอะไร เพราะเราใช้งานมันจริงๆอะครับ แค่ประมาณ สอง นาทีเท่านั้นเองในการแปรงฟันเนาะ ซึ่งเวลาเราใช้งานเสร็จเนี่ยนะครับ เขาจะสามารถอยู่ได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย ยี่สิบถึงสี่สิบ วันเลยนะครับ ก็ถือว่านานอยู่นะครับ ถ้าคิดง่ายๆนะครับ ก็เอาออกมาชาร์จเดือนละครั้งละกันสำหรับตัวมอเตอร์นะครับที่มีมาให้ในตัวแปรงตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ sonic นะ แล้วก็มีรอบสั่นสูงถึง สี่หมื่นสองพัน รอบเลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆ ใน rate ราคาที่อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย นอกจากนี้นะครับเขายังมาพร้อมกับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ดังนั้นสบายใจได้เรื่องการกันน้ำนะครับผมใช้งานได้แบบเต็มที่เหมือนแปรงสีฟันแบบทั่วไปเลย เขายังมาพร้อมกับตัว gyroscope หก แกนนะ คอยตรวจจับว่าวิธีการแปรงฟันของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างสะอาดหรือเปล่า เรียกได้ว่าน่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัวแปรงสีฟัน Oclean X Pro ตัวนี้เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันแล้วมันทำงานควบคู่กันยังไง ความเจ๋งของมันเป็นยังไง ไปดูเลยครับ อย่างแรกครับโหลดแอปมาที่ชื่อว่า Oclean นะครับ พอโหลดแล้วเนี่ยเราจะเจอแอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้กดเข้าไปเลยครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับเราสามารถเลือกปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ ชอบพื้นหลังแบบไหนเลือกได้เลยครับ เอาละ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถทำการเชื่อมต่อกับตัวแปรงสีฟันเราได้นะเปิดแปรงขึ้นมา พึบ จากนั้นกด Searching Bluetooth ครับผม ก็จะเจอตัว Oclean X ครับ กดโอเค Set now ครับผม อันนี้ก็จะให้เลือกนะครับวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ก็กดตั้งไว้ได้เลย ฟันของเราเป็นยังไงจัดฟันหรือเปล่านะครับ สูบบุหรี่หรือเปล่า หรือว่าฟันเกไหม อันนี้เลือกแบบ normal นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ชีวิตของเราครับ ดิมจะเลือกเป็นกินชากับกาแฟนะครับผม โอเค สีฟัน อันนี้ให้เราไปยืนที่หน้ากระจกนะ เปรียบเทียบสีฟันเราได้นะครับ เลือกได้ว่าโทนสีฟันเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ recommend เขาจะเลือกเป็น strong whitening ให้นะครับ กด try now เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ สำหรับโหมดต่างๆนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยจากจอทัชสกรีนเรานะ โดยการที่เราปัดขึ้นปัดลงครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะเซตเวลานะครับ ว่าจะแปรงกี่นาทีก็ให้ปัดไปทางซ้ายครับผม ก็จะมีตั้งแต่ สอง นาที สอง นาทีนิดๆ แล้วก็ สาม นาทีนะครับ ลองดูว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหน แต่ standard โดยทั่วไปเนี่ยจริงๆ แล้วเราควรแปรงฟันอย่างน้อยประมาณ สอง นาทีครับผม เป็นเวลาที่ดีที่สุด ถ้าเกิดเราเซตเสร็จแล้วเราก็กด slide back กลับมาครับ อ่า โหมดต่อมาครับจะเป็นเรื่องของความแรงนั่นเอง เราก็ปัดไปด้านซ้ายเหมือนเดิมครับ อันนี้พอจะมีมาให้ที่เบอร์ สิบแปด นะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ลดได้นะ โดยดิมจะลดลงไปก่อนละกันครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ย เราควรจะปรับระดับความแรงเนี่ยน้อยๆก่อนนะครับ ลองเริ่มสักเบอร์ สิบ ก่อนละกันนะ อ่าดิมยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับ เกิดเลือกได้แล้วเนี่ยให้เรากดปุ่มตรงกลางครับ นี่ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกมาแบบนี้ครับผม นอกจากนี้นะครับก็จะมีโหมด อย่างแรกเลยก็จะเป็นโหมด clean ครับ มาฮึบจะเป็นโหมด white นะครับ ปัดลงมาอีกก็จะเป็นโหมดนวดเหงือกครับผม อันนี้ก็ลองเลือกดูนะครับว่าอยากได้โหมดไหน แต่เบื้องต้นนะครับเขาจะแนะนำเป็นโหมด white งั้นดิมเลือก white แล้วกันนะ อ่าจะทำให้ฟันขาวขึ้นนะครับสำหรับ about เนี่ยไม่มีอะไรครับก็เป็นข้อมูลของเครื่องเฉยๆนะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดต่างๆ
ในการใช้งานแปรงสีฟันช่วงแรกอาจจะรู้สึกไม่ชินนะครับ แต่พอใช้ไปเรื่อยๆจะรู้สึกเลยว่ามันสะอาดกว่าแปรงฟันแบบปกติ นี่ได้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ
หลังจากที่ไปลองแปรงฟันมาแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าแอปพลิเคชันมันโชว์อะไรบ้าง หน้าแรกสุดมันจะโชว์การแปรงฟันครั้งล่าสุดเท่านั้นครับ ก็จะบอกว่าแปรงฟันไปกี่วินาทีกี่นาทีนะครับ ความสะอาดเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้แปรงมาแล้วกี่วัน ถ้าเกิดเราอยากดูคะแนนย้อนหลังให้กดมาที่ report ครับ อย่างวันนี้นะครับดีมลองใช้งานไปหลายครั้งใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอนที่ดีมได้หนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยดีมทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการที่เราจะได้หนึ่งร้อยคะแนนได้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าแปรงสีฟันมันมีตัว gyroscope หก แกนใช่ไหมครับ เท่าที่ดีมลองทดสอบเนี่ยก็คือเราต้องแปรงทั้งด้านหน้าฟันเรานะครับ ขึ้นลง แล้วก็รวมถึงด้านบนด้านล่างแล้วก็ด้านในด้วยครับ ตรงนี้เนี่ยเราถึงจะได้คะแนนเต็มนะ แล้วก็ระยะเวลาที่ควรแปรงนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ สอง นาที ปกติถ้าเกิดใครแปรงไม่ถึง สอง นาทีเนี่ยต้องปรับพฤติกรรมแล้วนะครับ เรื่องต่อมาครับที่ดีมรู้สึกจากการใช้งานจริงนะที่ดีมรู้สึกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆสำหรับแปรงสีฟันไฟฟ้าต้องบอกก่อนนะครับว่าดีมเป็นคนที่แปรงฟันทุกๆ ครั้งเนี่ยจะเจอเลือดตลอดเลยครับ เพราะว่าดีมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเหงือกร่นอยู่นั่นเอง ตอนที่ใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยดีมก็มีความกังวลอย่างมากเลยนะครับว่าดีมจะเจอเลือดหรือเปล่า แต่ปรากฏว่ามันไม่มีเลือดเลยครับจากการลอง test ดูมันก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะตอนที่ดีมลองแปรงดูอ่ะดีมก็รู้สึกว่าแปรงมันสั่นแรงประมาณนึงเลยนะ โดยดีมเลือกระดับไว้ที่ประมาณ สิบ นะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยดีมว่าลดมาต่ำๆน่าจะ safe กว่า แล้วก็ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราแปรงเนี่ยครับตัวขนแปรงเนี่ยมันค่อนข้างเล็กแล้วก็ soft มากๆนะครับ มันทำให้รู้สึกว่ามันขัดฟันเราได้จริงๆ แล้วก็เข้าไปถึงทุกซอกทุกมุม อีกอย่างหนึ่งก็คือด้านบนนะครับ เวลาเราแปรงอย่างนี้เนาะ ด้านบนด้านล่าง พยายามอย่าให้ฟันเราครับ ไปขบโดนด้านบนแปรงสีฟันตรงนี้เด็ดขาดเลยนะ เพราะมันจะรู้สึกสั่นแบบกืดกืดเลยอะลองเอาไปฝึกใช้ดูนะครับ วิธีการแปรงฟันไฟฟ้าเนี่ยที่ดิมไปเจอมานะเขาบอกว่าเราไม่ต้องสะบัดขึ้นลงเองอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวแปรงอะครับแบบ sonic แบบนี้มันจะสั่นของมันเองอยู่แล้ว ให้เราค่อยๆ เคลื่อนที่ไปทีละจุดครับ แล้วก็ทำองศาขึ้นเล็กน้อย ให้เข้าตามมุมเหงือกของเราครับผม เท่านี้ก็จะสามารถแปรงฟันได้อย่างสบายๆแล้วครับ นอกจากนี้ดิมยังค้นพบด้วยนะครับว่าโหมดต่างๆนะครับที่มันอยู่ในแปรงสีฟันของเราเนี่ย เวลาเรามีการปรับใช้โหมดนะครับเขาก็จะมีการสั่นที่แตกต่างกันไปนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าหน้าจอทัชสกรีนปัดยากใช่ไหมครับดีมแนะนำเลย เข้าไปที่แอปพลิเคชันตรงนี้ กดที่ Plan ครับผม เขาก็จะมีให้เราเลือกเลยว่าเราจะใช้โหมดไหนนะ มีโหมด Standard Cleaning ครับ Strong Cleaning Super Cleaning Strong Whitening Super Whitening Sensitive Cleaning แล้วก็คนที่ต้องการความนุ่มนวลนะครับก็คือ T Spa ครับผม Standard T Spa ตัวนี้ก็จะเป็นการดูแลคราบฟันนะครับมีหลากหลายโหมดเลยนะ สมมุติดิมต้องการเลือก Gentle T Spa ใช่ไหมดิมก็เลือก Try it now เท่านี้ครับเขาก็จะลิงก์โหมดนี้เข้ากับตัวแปรงสีฟันของเราทันทีครับ ไม่ต้องไปนั่งปรับเองทั้งระดับแปรงแล้วก็โหมดต่างๆ ที่เลือกใช้งานเนี่ยทำในแอปจบเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกปรับแต่ง customize เองได้ในแอปพลิเคชันด้วยนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ สุดท้ายแล้วครับเรื่องการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ บอกไว้ก่อนเวลาเราจะอัปเดตมันไม่ auto update นะครับ ถ้าเกิดเราจะอัพเราต้องมากดปุ่มตัวนี้เองครับผม ทีนี้เนี่ยหลายคนก็คิดว่ากดตรงนี้ก็คือจบจริงๆมันไม่ใช่ มันไม่ได้อัปเดตให้ทันที นี่ครับ คลิกหนึ่งทีให้มีปุ่มติ๊กถูกขึ้นมาจากนั้นกดติ๊กถูกครับผม แล้วก็รอให้เขาอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเขาประมาณหนึ่งให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้งานต่อได้แล้วครับ เมื่อกี้ก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Teeth Condition เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพฟันของเรานั่นเองครับ เราสามารถเลือกปรับแต่งเลือกชี้แจงได้ตลอดเวลานะ ถ้าเกิดสุขภาพฟันของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปครับผม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะสำหรับภาษานอกจากภาษาอังกฤษแล้วยังมีภาษาจีน ภาษาสเปน ภาษาอิตาลี แต่ยังไม่มีภาษาไทยครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึง หลังจากที่เราอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วนะครับ เราจะเจอว่าเขามีธีมให้เลือกได้ด้วยนะสำหรับตัวหน้าจอแปรงนะครับ อันนี้ก็ลองเลือกได้เลยว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน อันนี้จะเป็นของเดิมนะครับ พอเรากดติ๊กหน้าจอปุ๊บ พอมันขึ้น Sync Complete เรียบร้อยแล้วครับ นอกจากแปรงสีฟัน Oclean X Pro ตัวนี้แล้วนะครับ ดีมยังสั่งอุปกรณ์เสริมของทาง Oclean มาด้วยนะ นั่นก็คือ ตัวนี้เลยครับ นี่ เป็นที่เก็บแปรงสีฟันนะครับ โดยจะมีแสง ยู วี ในการฆ่าเชื้อนั่นเองนะฮะ นี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เราเอาไว้ฆ่าเชื้อแปรงสีฟันเรานั่นเอง เช่นถ้าเกิดเราเก็บแปรงเราก็เปิดไฟ ยู วี ตรงนี้ได้ครับ แต่นี้ยังไม่มีแบต ซึ่งในกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์มาให้อยู่ สาม อย่างหลักๆ แล้วก็คู่มืออีกหนึ่งเล่ม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวหลักเลย จะเป็นตัวฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี นะ สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะในห้องน้ำเนี่ยมันสกปรกมากนะ โดยเฉพาะแปรงสีฟัน ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่รู้นะครับ แปรงสีฟันเนี่ยเป็นสิ่งสกปรกที่หมักหมมมากๆเลยนะ ตรงเนี้ยต้องระวังนะครับ ดิมก็เลยสั่งเจ้าตัวฆ่าเชื้อ ยู วี ตัวนี้มานั่นเอง โดยเขาจะมาพร้อมกับตัวนี้ครับ เป็นแผ่นแปะกำแพงเนาะ นี่ นี่นะครับนะเวลาเราจะเอาไปชาร์จก็แค่ถอดฮึบออกมาแบบนี้ครับผมทำได้สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ตัวสายชาร์จครับเขาให้มาด้วยนะ เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ไม่ธรรมดานะ จริงๆ ถ้าเกิดตัวแปรงสีฟันเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ได้เนี่ย จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ ส่วนตัวคู่มือนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ ส่วนดีมนะครับ ขอไปชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ใช้ก่อนแล้วกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแปรงสีฟันไฟฟ้า Oclean X Pro ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยนะว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วหลังจากที่ดีมไปลองใช้งานมาเนี่ยดีมบอกเลยว่าการเจ็บเหงือกหรือว่ามีเลือดออกตามเหงือกเนี่ยมันหายไปนะครับสำหรับดีมนะอันนี้ดีมลองแปรงมาประมาณสี่ครั้งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันไม่มีเลือดออกมาเลยนะอันนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีแบบหลักๆเลยที่ดีมเห็นนะครับนอกจากนี้อย่างที่บอกไปครับเขาบอกว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยทำความสะอาดตามซอกตามมุมของเราได้ดีกว่าแปรงสีฟันแบบปกติครับผมนอกจากนี้นะครับการแปรงฟันให้ถูกต้องอย่างน้อยต้องสองนาทีขึ้นไปนะครับไม่เกินสามนาทีนะไม่งั้นอาจจะมีปัญหาสุขภาพเหงือกได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราก็สามารถกำหนดได้นะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับข้อดีเรื่องต่อมาครับเรื่องของการปรับระดับนั่นเองสุขภาพเหงือกและฟันของแต่ละคนไม่เหมือนกันและความต้องการในการดูแลของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนมีปัญหาสุขภาพเหงือกบางคนอยากให้ฟันขาวบางคนอยากให้ฟันสะอาดซึ่งตัวนี้เขามีโหมดต่างๆให้เลือกใช้นะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ตามสบายเลยฟังข้อดีที่ดีมประทับใจกันไปแล้วนะครับเรามาดูข้อสังเกตกันบ้างดีกว่าสำหรับดีมเลยนะมีหลักๆข้อเดียวเลยก็คือตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ของเขาเนี่ยเรื่องการทัชสกรีนนะครับกับการออกแบบให้ปัดซ้ายปัดขวามันยังทำได้ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่บางทีปัดซ้ายแต่มันเหมือนไปทางขวาแทนบางทีปัดขึ้นแต่มันเหมือนลงแทนตรงนี้นะครับก็ต้องเข้าใจว่าตัวหน้าจอเขาเนี่ยมีขนาดเกือบเกือบหนึ่งนิ้วเท่านั้นเองดังนั้นการสัมผัสเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับใครฟังแล้วกำลังสนใจ Oclean X Pro ตัวนี้นะดิมบอกเลยว่าราคานะครับไม่แพงเลยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ Oclean Official Store ได้เลยครับโดยทางร้านเนี่ยมีประกันมาให้สองปีเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจกดไปที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะครับเกี่ยวกับแปรงสีฟัน Oclean X Pro ตัวนี้อยากพูดคุยกับดีมหรือทางเพจเนี่ยก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับมาคุยกันหรือถ้าเกิดใครเคยใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าแล้วมีเทคนิคอะไรอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ยก็คอมเมนต์แบ่งปันไว้ได้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นการใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าครั้งแรกในชีวิตของดีมเลยถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์ด้วยนะนี่สำคัญมากๆเป็นกำลังใจให้พวกเรา NEXT TECH ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปต่อไปจะรีวิวอะไรติดตามกันให้ดีสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ